380
ดูคน
คนมาสั่งนะ แล้วก็ยืนรอกัน หมูสองชั้น
อืม
สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับได้ไป ทดลองนะครับรับประทานตัวของ
แล้วแต่
เบอร์เกอร์นะครับของร้าน
เออให้เขาเลยก็ได้
Captains Corner Burgers And Kebabs นะครับ ซึ่งภรรยาผมก็ ไปเจอมานะครับใน <coughs> Instagram นะครับ
แล้วก็เอา
วันนี้เลยไปทดลองนะครับก็เป็น
A8
คือ
0
เราก็ไป
บวก
เห็นไหมเอ่ย
เอามายองเนสแล้วกัน
ชิ้นหมูชิ้นใหญ่มากนะครับและราคาเนี่ยย่อมเยานะครับเมื่อเปรียบเทียบกับแบรนด์ดังๆนะครับเป็นการเปิด ขายบนรถ3ล้อนะครับเป็นชาวต่างชาติเนี่ยแหละครับ นะครับแต่เขาเกิดอุบัติเหตุทำให้ขาเขา อย่างที่เราเห็นนะครับ การสั่งซื้อเนี่ยการดูตัวเลขข้างบนตัวของ เป็นผ้าใบอะครับแล้วก็เขียนตัวเลขมันจะมีอยู่ไม่กี่เมนูนะครับ ส่วน หลักๆก็จะเป็น ร้านนี้จะไม่มีเนื้อนะครับบอกก่อน นะครับดูเห็นไหมเอ่ย ดูชีสเขาเป็นก้อนๆเห็นไหม โอ้โหเยอะมากเห็นไหมชีสนะครับ อยู่เส้นเลียบมอเตอร์เวย์ครับถ้าสมมติมาจากรามอินทราเนี่ย ให้เราวิ่งไปทางที่จะไปทางสนามกอล์ฟปัญญาครับแต่เราไม่ต้องตรงไปให้เราซ้ายนะครับจะอยู่ตรงเซเว่นหน้าหมู่บ้านมัณฑนาวงแหวนรามอินทราพอดีครับเขาจะเปิดประมาณ 11 โมงถึง 11 โมงครึ่งจะหยุดทุกวันจันทร์และอังคารนะครับอันนี้ นะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับ ช่วยเหลือกันได้ เขาก็เพิ่งมาเริ่มกลับมาขายช่วงหลังโควิดนะครับเท่าที่รู้ข่าวมาก็คือช่วงก่อนหน้านี้เขาก็จะมีการตระเวนไปขายตามพวกตามท้องตลาด นะครับตามลงตลาดนัดเห็นไหมเบคอนเขาเป็นเบคอนอย่างดีนะ ก็ ไปลองชิมมาแล้วนะครับคืออร่อยครับคุ้มเพราะว่า มันด้วยปริมาณของมันเห็นไหมเอ่ยสองอันนี้ก็จะเป็น เบอร์เกอร์หมูแล้วก็มี
อืม
ชีสบวกกับตัวของ
ร้านไหนเป็นของเรา
เบคอนอันนี้ผมก็ได้มา
อืม
อันล่าง
อร่อย
รับประทานในรถให้ดูนะครับเดี๋ยวดูกันให้จบเลยนะครับ
อืม
อ่านี่
ผมก็จะไม่ตัดต่อคลิปนะครับพยายามดูให้จบแล้วกันนะครับโอเคนะครับบ๊ายบาย
ใช่เขียนราคา
ดูกันต่อได้เลย
77อะไรเงี้ย
ไหน ของเราอ่ะถ้าเป็นสองชั้นอ่ะ A8 ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ปะ ไม่ใช่747ไม่ใช่
อะไร88
อ่านั่นแหละ8 380หรืออะไรสักอย่าง อันนั้นแหละสองชั้น อืม
ร้านชื่ออะไรนะ กัปตัน
Captains Corner
คอนเนอร์เบอร์เกอร์
Burgers And Kebabs
แอนด์เคบับอยู่หน้ามัทนา ใช่ใช่นี่นะ A อะไรเนี่ย A380
380
เป็น
อร่อย ดูคน
คนมาสั่งกันนะ แล้วก็ยืนรอกัน หมูสองชั้น
อืม อร่อยนะ
อร่อยนะเนื้อแน่นมากเลยหมู ใช่ปะ
ร้านเนี้ยจะไม่มีเนื้อ จะมีแค่หมูกับไก่เอ้ยเบอร์เกอร์จะเป็นเบอร์เกอร์หมูอย่างเดียวเลย ส่วนเคบับก็จะเป็นเคบับไก่
อย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลย
อืมอร่อย
อร่อยไหม อันนี้เคบับอร่อยแต่ว่า ไม่รู้เพราะไม่เคยกินเคบับที่อื่นเพราะปกติไม่กินเคบับ อืมอืม อืม
อืม
เบอร์เกอร์อร่อยมากหมูหอมมาก เบคอนแบบเบคอนดีอ่ะ อืม อร่อยมาก
เคบับก็ไม่รู้ไม่เคยกินเหมือนกันแต่ว่าอร่อย
คือตัวไส้อ่ะตัวแป้งมันก็โอเคนะ
คือเนื้อมันแน่นดี เนื้อสัตว์
อืม อันเนี้ย หมูอร่อยมาก อันนี้ที่กินคือไม่ได้เติมอะไรเพิ่มเลยนะไม่ได้เติมซอสไม่ได้เติมอะไรเลยนะ กินแบบได้มากินเลย
เขาปรุงมาให้เรียบร้อยแล้ว
คือ ซอสอะเขามีให้เลือกอยู่แล้ว
ว่าจะใส่อะไรบ้าง ซอสพริกมะเขือเทศมายองเนส
หมูใส่ทุกซอสเลยก็ได้
ถ้าเคบับนี่เขาใส่ทุกซอสเลย
อืม อืม ผมกู อืมอร่อยมาก
อร่อยนะถือว่าคุ้มนะ ถามว่า
ราคา
ถามว่าราคา
ไม่แรง
สี่ ซื้อมาทั้งหมด5ชิ้นน่ะ
500 580
520 บาท เออ580
580
580 บาท
ตัวที่เป็น ไอหมูอ่ะที่เป็นหมู2ชิ้นอ่ะเป็น double หมูอ่ะอันเนี้ยราคาอยู่ที่150ส่วนเคบับเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นเคบับไก่ชีสเบคอน คือเหมือนรวมทุกอย่างอันเนี้ย100ส่วนที่เป็นหมูกับเบคอนอ่ะจะ100แล้วก็ถ้าเป็นเบอร์เกอร์หมูธรรมดาอย่างเงี้ยมันจะเป็น70มั้ง มันจะสตาร์ทที่ประมาณ70อ่ะ ตัวเบอร์เกอร์อ่ะ
คุ้มนะถูก หิวน้ำก็เข้าเซเว่น
ข้างๆ
มีนี่ด้วย น้ำมะพร้าวด้วย
คือไปที่ร้านเวลาสั่งอ่ะเขาจะให้สั่งเป็นรหัสนะว่า เป็นแบบ747 777 A30 อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะให้สั่งรหัสเพราะว่า คนที่ทำอ่ะเป็นฝรั่งเนาะเขาก็จะอ่านภาษาไทยไม่ออกเพื่อความสะดวกเพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปถึงออเดอร์จะต้องจดเป็นรหัสเขาจะมีรหัสแปะอยู่ว่าแต่ละอันรหัสคืออะไรส่วนพวก choice ที่เป็นตัวซอสหรือเป็นพวกผักอะไรพวกนี้สามารถเขียนเป็นภาษาไทยได้เพราะว่า ภรรยาเขาอ่ะเป็นคนไทยเขาจะทำในส่วนของอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปสั่งอ่ะ ให้เขียนเป็นแบบรหัสที่เขาแปะไว้เลยว่าเราต้องการแบบไหนแบบไหน อะไรอย่างนี้ ใช่ราคาไม่ถือว่าคุ้มไม่แรง อร่อย
ร้านจะเปิด11 โมง
คือในเวลาปกติอ่ะเขาจะเปิดประมาณ11 โมงคือเขาพร้อมขาย แต่ถ้าอย่างเป็นอย่างวันเนี้ยวันที่เรามาซื้ออ่ะคือวันอาทิตย์ซึ่งวันอาทิตย์เนี่ยอย่างวันเนี้ยเขาก็จะเริ่มขายประมาณ 11:30 เขาจะออกมาเตรียมร้านอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มออเดอร์แรกอ่ะประมาณ 11:30 ซึ่งเพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาเนี่ยเอารถใหญ่มาได้นะแต่มาจอดแถวแถวเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยมาจอดรอนิดนึงหรือถ้าใครอยากมาแบบมาแล้วซื้อเลยอย่างเงี้ยก็ ประมาณ 11 โมงถึง 11:30 นะแล้วก็ ตอนแรกไม่มีคนเลยใช่ไหมเรามาแบบ <coughs> เรามาเป็นแบบคนแรกอะออเดอร์แรกเลยอะยังไม่มีคนแต่พอหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากนั้นสักประมาณ5 นาที10 นาทีเนาะที่เราเดินไปสั่งอะ
เริ่มมีคนมาสั่ง
ก็เริ่มมีคนเข้ามาแล้วซึ่งตอนนี้ก็ แถวก็โอเคอยู่ก็ยังได้อยู่ในช่วงเช้าซึ่งเขาจะเปิดประมาณ 11 โมงแล้วก็ปิดประมาณ 6 โมงแต่ถ้าอย่างวันนี้เขาจะเปิดมา 11 ครึ่งแล้วก็กลับประมาณ 5 โมงเย็นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าของเขาหมดก่อนเขาก็กลับเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะมาก็ให้มาแต่เช้าดีกว่าก็จะได้ของชัวร์ๆ
โอเค